ครับผม สวัสดีครับ ผมโตนครับ
เจครับ
ล้อแม็กครับ
สวัสดีครับกอล์ฟครับ
ครับผม พวกเรามาจากซีรีส์เรื่อง
Heart by Heart the series ครับผม
Heart by Heart Series ครับผม
ครับ ตอนนี้เนี่ยถ้าได้เห็นเนี่ยเราได้ปล่อยตัวอย่างไปแล้วครับพี่ๆครับ เร็วๆนี้คือเราก็เริ่มมีการถ่ายทำแล้วล่ะครับ รับรองว่ากลางปีนี้เนี่ยได้ดูกันอย่างแน่นอนครับ
ดูซีรีส์
เรื่องนี้
ฮะนี่
อะไรนะ
ซีรีส์เป็นยังไงบ้างครับ
ก็เราได้ปล่อยตัว trailer ไปใช่ไหมครับกี่นาทีนะครับ
17
17 นาทีครับผมให้แบบดูกันแบบเต็มอิ่มเลยครับผม
ไปตามดูกันนะครับเนาะ
ใช่ครับ
นะ
ใครที่ยังไม่ดูก็ดูได้นะครับที่ YouTube Half Code Official นะครับผม
ครับ เรื่องเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
ความรักครับ ความเสียสละครับ
ครับผม อ่ะเริ่มจากนี้ก่อนเลยกันครับ
ครับผมก็
character
เป็นเล่นเป็นพระเอกครับผมชื่อฝุ่นครับผม ก็ในเรื่องก็จะเป็นนิ่งๆครับเป็นคนที่ไม่ค่อยยิ้มกลัวการที่จะมีความรัก
character เป็นไง
ใช่ก็เลยแบบไม่กล้าที่จะรักใครครับผม
ครับ
ครับผมชื่อเจนะครับผมรับบทเป็นฟ้าผ่าครับ ก็ในเรื่องก็จะไม่ค่อยตรงกับตัวจริงเนาะเพราะในเรื่องเนี่ยก็จะแบบว่า
ครับ
แบบเป็นเด็กกวนๆอ่ะแบบ
ครับ
ไม่ค่อยอยู่นิ่งอ่ะแบบจะทำให้เพื่อนมีความสุข แต่ว่าตัวเองก็จะแบบ เหมือนเป็นพวกติดปาร์ตี้อะไรเงี้ยพี่ก็ไม่ค่อยตรงกับผมนะ
ครับ
แล้วตัวจริงเป็นไงตัวจริงเป็นไง
ฮะไม่ชอบปาร์ตี้ครับเข้าวัดทำบุญ
ครับผมเพิ่งหายจากโควิดเลยครับปกติ
<laughs>
ผมชื่อโตนครับ ในเรื่องรับบทเป็นพายุครับ ผมเป็นตัวละครลับที่จะทำให้เรื่องนี้สนุกมากขึ้น เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับ เชียร์ผมครับ คนอื่นช่างมัน
เอางี้เลยครับพี่
ชื่อกอล์ฟนะครับรับบทเป็นแท็บแท็บครับ ในเรื่อง character ก็เป็นคนพูดมากครับขี้สงสัยแล้วก็เป็นคนน่ารักครับ
ครับ อ่ะฝากถึงแฟนๆครับ
ฝากติดตามซีรีส์ของเราด้วยนะครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
อ่ะ
ครับ
ครับก็ฝากติดตามซีรีส์ของพวกเรานะครับ ก็จะ on air ภายในปีนี้ครับผมใช่ก็ช่องทางติดต่อเอ้ยติดตาม
ครับ
<laughs> ก็ Half Toast Official ใช่มุกมุกมุก
<laughs> มุกเป็นมุก อ๋อ
ครับผม
ครับ โอเค ขอบคุณมากครับครับ
ขอบคุณนะครับ